อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างมากกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่กำลังจะได้รับงานการแสดงจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เป็นภาพยนตร์ที่น่าติดตามเป็นอย่างมาก และผู้อนุมัติการสร้างจากภาพยนตร์คือหนุ่มโจ หนุ่มโจเพชรบ้านแพง ที่นับถือกันได้ว่าเป็นพ่อของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าดูเป็นอย่างมากสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ และสำหรับสาวน้อยคนหนึ่ง ที่มาไกลขนาดนี้ถือว่าเกินคาดฝันจริงๆ ทุกคนก็ต่างลุ้นว่าหนังเรื่องแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะออกมาในรูปแบบไหน และ FC ก็ต่างลุ้นใจจดใจจ่อ อยากจะดูเรื่องนี้กันในเร็ววัน และน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้กำลังใจจากพ่อจากแม่พี่น้องมากมาย ติดตามกันถึงหน้าเวทีกันเลยทีเดียว ถึงอายุอุ๋งอิ๋งยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่น้องก็มีความสามารถมากทีเดียว และชอบให้ความสุขกับแฟนๆหน้าเวทีอยู่ตลอด แฟนๆถึงรักสาวน้อยคนนี้มากค่ะ ใครที่ชอบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ